ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่านางมีหูมีตาหางยาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์นะครับ
ช้าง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 
และนี่คือรายการ Happy Home พาไปทาง HTV Channel นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่บริเวณทางเข้าปากน้ำสมุทรปราการนะฮะ และที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือว่าพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนนั่นเองนะครับ รู้หรือเปล่าว่าทั้งบริเวณโดยรอบ หรือแม้แต่ภายในตัวช้างเองเนี่ยเขาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้เข้าชมกันด้วย จะมีอะไรรออยู่บ้างในวันนี้ไปติดตามกันเลยครับ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่านาง
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับมัคคุเทศก์คนสวยนะฮะของพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนหรือว่าพิพิธภัณฑ์เอราวัณแห่งนี้นะครับคุณแพรวแพรวพันธ์ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จุดเริ่มต้นในการก่อตั้งเนี่ยมีแนวคิดยังไงครับ
ค่ะสำหรับผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะเดี๋ยวต้องบอกชื่อก่อนเลยนะคะชื่อคุณเล็กวิริยพันธ์ค่ะเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้นะคะก็เริ่มก่อตั้งค่ะตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะคะค่ะ
โอ้ นานมากเลยนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
แล้วคุณเล็กแกคิดยังไงถึงได้ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมา
ค่ะแนว คุณเล็กเนี่ยเดิมทีท่านเป็นนักธุรกิจมาก่อนเป็นคนชอบสะสมของเก่าค่ะก็เลยอยากสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
ครับ อืม
ขึ้นมาเก็บรวบรวมของเก่าของท่านนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะให้กับคนรุ่นหลังแต่ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ของเราค่ะไม่ธรรมดานะไม่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ทั่วไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณของเรานี้ก็คือทำตัวอาคารค่ะเป็นรูปช้างนะอย่างที่เราเห็นใหญ่โตเนี่ยแหละค่ะที่สำคัญก็คือเราทำเป็นรูปช้างช้างนี้ก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าจะทำเป็นเสียนเดียวนะเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนี้ธรรมดาเกินไปค่ะที่นี่เราทำแบบ
อ๋อ จุดเริ่มต้นโอ้ ยังไง นั่นน่ะสิผม อ๋อครับ อืม อืม
อลังการมากสามเสียนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สอดคล้องกับคติความเชื่อด้วยเชื่อว่าเป็นช้างทรงขององค์พระอินทร์นะคะที่เราเรียกกันว่าช้างเอราวัณนั่นเองค่ะ
อืม อืม ใช่ แต่เอ๊ะปกติแล้วเราจะเห็นว่าช้างทรงของท่านเนี่ยก็จะมาพร้อมกับท่านเป็นผู้ควบคุมเป็นยานพาหนะ
ใช่ เป็นพาหนะของพระอินทร์ค่ะอ่าถามว่าพระอินทร์ไปไหนนะคะ
ท่านไปไหน
ตรงนี้คุณเล็กท่านไม่ได้สร้างพระอินทร์ไว้นะเราจะเห็นเฉพาะช้างเอราวัณเท่านั้น
นั่นน่ะสิ ครับ
เพราะว่าคุณเล็กบอกว่าทุกคนค่ะสามารถเป็นพระอินทร์ได้นะคะ
ฮะ
ก็คือใช่แล้วค่ะ เราทุกคนนี้เลยสามารถเป็นพระอินทร์ได้นะคะ
เป็นยังไงอะคุณแพรว
ก็คือเราใครที่ทำความดีสะสมความดีเอาไว้มากๆ เมื่อตายไปค่ะสามารถเป็นพระอินทร์ได้นั่นเองนะคะเพราะว่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าบำเพ็ญเพี่ยรคุณงามความดีแล้ว
ใช ใช่แล้ว
ก็สามารถมาสถิตเป็นพระอินทร์ได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยเว้นที่บนหลังช้างเอราวัณไว้
อ่าถูกต้องเลย
Boy, you should know what you're falling for.
แล้วภายในตัวช้างเอราวัณที่เป็นตัวอาคารหลักตรงนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
นะคะ อ่าค่ะตัวอาคารของเราจะแบ่งออกทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละโลกเลยก็ว่าได้นะคะอย่างเช่นชั้นที่หนึ่งเราเรียกกันว่าชั้นสุวรรณภูมินะอยู่ข้างล่างใต้ดินเลยเปรียบเสมือนกับบาดาลใช่
ครับ อ๋อเป็นชั้นใต้ดิน ชั้นสุวรรณภูมินี่คืออะไรฮะ
ใช่ชั้นสุวรรณภูมินี้จะเป็นชั้นที่เก็บรวบรวมของเก่าวัตถุโบราณของสะสมของคุณเล็กนั่นเองนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ คือสามารถเข้าชมได้
นะคะ ใช่ค่ะเข้าไปชมได้แต่ว่าตรงนี้เราจะงดในส่วนของการถ่ายภาพด้านในเพราะว่าเป็นของเก่าเรางดการเผยแพร่นั่นเองได
อ๋อไม่ งั้นเดี๋ยว้ต้องเล่า
แต่ห้ามถ่ายภาพนะคะ
แทนสายตาของคุณผู้ชมหน่อยว่าของเก่าที่ว่าที่อยู่ในชั้นสุวรรณภูมินี่อะไรบ้างฮะ
ได้ค่ะนะคะ อ่าค่ะตอนนี้นะคะข้างในชั้นสุวรรณภูมิของเรานี้จะจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องถ้วยนะคะค่ะเป็นเครื่องถ้วยโบราณในสมัยต่างๆตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาไล่ลำดับมาเลยนะคะค่ะแล้วก็ของข้างในเราก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆใช่
ครับ อืม อืม หมุนเป็นนิทรรศการหมุนเวียนแล้วขึ้นใหม่ชั้นหนึ่ง
อ่าชั้นที่สองที่เรามองเห็นเลยตัวอาคารสีชมพูนะคะตรงนี้เราเรียกกันว่าชั้นโลกก็เปรียบเสมือนกับโลกมนุษย์ของเรานั่นเองนะคะใช่ค่ะชั้นนี้จะ
ครับ อืม อ๋อ
ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปะให้ได้ชมกันนะคะ
ครับ ศิลปะประเภทไหนบ้างที่อยู่ในชั้นโลกนี้ครับ
อ่าค่ะก็เป็นงานช่างสิบหมู่ก็อย่างเช่นงานเคาะดุลโลหะนะงานปั้นปูนสดนะคะงานพวกงานกระจกสีให้ได้ชมด้วยเดี๋ยวพาไปเที่ยวชมด้านในอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม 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 ครับนั่นคือชั้นที่สองนะฮะและชั้นที่สามนะครับ
นะคะ ใช่ หลังจากนั้นชั้นที่สามค่ะเดินทางกันต่อนะเข้าไปยังท้องช้างเลยช้างตัวใหญ่ๆ
นี่คือท้องช้างของจริงนะฮะ
ใช่แล้วช้างตัวใหญ่สีดำนี้ข้างในเข้าไปเที่ยวชมได้ด้วยเราก็จะขึ้นไปโดยขาหลังของช้างนะคะค่ะใช่มีบันไดวนอย่างที่เห็นแบบนี้ละค่ะนะคะ
อ๋อขึ้นไปทางขาหลัง สามารถขึ้นไปทรงช้างคนนี้ได้เลยไหมฮะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเข้าไปแค่บริเวณท้องเท่านั้นนะคะ
ถือว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับควรจะอยู่แค่ตรงนี้พอแล้วในนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้างในท้องช้างนี้จะจัดแสดงนะเกี่ยวกับพระพุทธรูปโบราณนะเป็นพระพุทธรูปเก่าเลยมีอายุเป็นพันปีแล้วนะคะเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั่นเองอยู่ด้านบนค่ะ
โอ้ ครับ ดังนั้นคร่าวๆเบื้องต้นนะคุณผู้ชมก็จะแบ่งเป็นชั้นใต้ดินเป็นชั้นสุวรรณภูมิชั้นสองเป็นชั้นโลกแล้วก็ชั้นสามเรียกว่าชั้นอะไร
ชั้นจักรวาลหรือว่าสวรรค์นั่นเองค่ะนะคะ
ชั้นจักรวาลนี่คล้ายๆหลักการของไตรภูมิพระร่วงนะฮะเพียงแต่ว่าเป่ลี่ยนจาก
ใช
ชั้นนรกภูมิเนี่ยเป็นชั้นสุวรรณภูมิแทนเพื่อความงดงามในการเข้าชมนั่นเองนะฮะที่ผ่านมาตลอด
ใช่
ยี่สิบ ปีตั้งแต่เริ่มสร้างจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผลตอบรับจากประชาชนทั่วไปเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เยอะค่ะประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีจุดให้
ครับ
อ่าสักการะขอพรด้วยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ
เออ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะฮะวันนี้เนี่ยคุณแพรวจะอยู่กับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณแพรว
ใช่
นำสักการะหน่อยแล้วกันว่าหลักการที่ถูกต้องเป็นยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านมาแล้วเอ๊ะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเพราะตรงนั้นก็มีพระพิฆเนศด้วยตร่งนี้เป็นช้างเอราวัณตรงนี้เป็นพระอินทร์ด้วยหลักการขั้นตอนเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวก่อนนะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อที่นี่พิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนหรือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณกับที่นี่
อ่าค่ะ นะคะ ใช ค่ะนะคะ
Happy Home พาไปทาง HTV Channel ครับ